ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมร้าน TD คาเฟ่ แมวนะครับ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ TD คาเฟ่ แมวตั้งอยู่ที่ เส้นถนนบ้านถ้ำนะครับ เส้นถนนไปอ่างเก็บน้ำถ้ำเสาหินนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายมือครับ คาเฟ่ก็มีเครื่องดื่มและอาหารให้บริการนะครับ และมีอาหารแมวให้ด้วยนะครับ อาหารแมว แล้วแต่จะเลือกนะครับ อันละ 50 บาท บรรยากาศร้านตกแต่งได้สวยงามมากครับ มี ทั้งอาหารด้วยนะครับ อาหารและเครื่องดื่มฮะ ที่ร้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ บ้านแมวนะครับ ให้แมวเข้ามาเล่นข้างในนี้นะครับ และคนก็ มาเล่นได้ด้วยนะครับ ให้อาหาร แมวนะครับ แมวที่นี่มี เยอะมากเลยนะครับ อันนี้กติกาก่อนเข้าไปหาแมวนะครับ นี่นะครับ มีค่าเข้าชมด้วยนะครับ ตรงนี้ เป็นแมวนะครับ มีหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ น่ารักมากนะครับ มี มากมายหลายตัวมากนะครับ มาทานข้าว มาทานเครื่องดื่ม มาเล่นกับแมวได้ครับ ที่ TD คาเฟ่ แมวแม่สาย บ้านถ้ำนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาพักผ่อนเที่ยวชมได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง กินเที่ยวไปวันๆนะครับ ขอบคุณครับ
เที่ยว ไปต้นกล้วยเข้าได้ป่ะ ไปถามครับเดี๋ยวเขาว่างเดี๋ยวประมาณ2 เดือนนี่นะ